สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ทุกคนอยู่ในช่อง Min Prinramore นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวกันเนาะทำให้กิจกรรมต่างๆของเราเปลี่ยนไปทำให้วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไป ก็ขอให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับ ยอดผู้ป่วยก็ลดลงทุกวันนะ ซึ่งเป็นข่าวดีมากๆเลยนะ วันนี้ครับแกะกล่องกล้องฟิล์มซึ่งมันเป็นแคมเปญของเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งไม่ได้รับสปอนเซอร์นะเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะผิดกฎหมายหรืออาจจะผิดกฎของ YouTube หรือเปล่านะอันนี้เราก็จะลุ้นไปด้วยกันนะครับขอปิดเครื่องดื่มตรงนี้ไว้เนาะซึ่งแคมเปญของเขาเนี่ยยี่ห้อนี้เขาบอกว่าซื้อเครื่องดื่ม3กระป๋องนะครับจะแถมกล้องฟิล์มเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องวันนี้กันด้วยกันนะครับว่ากล้องฟิล์มตัวนี้จะเป็นยังไงนะขอเอาเครื่องดื่มหลบไปก่อน แทม นี่ครับมาแล้วเราก็สั่งทางแฟนเพจ Official ของทางเบียร์ เครื่องดื่มดิพอดีเราดูแคมเปญผ่านแฟนเพจของเครื่องดื่มยี่ห้อนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะซื้อเครื่องดื่มแล้วก็แถมกล้องฟิล์มแล้วมีฟิล์มด้วยนะกันน้ำได้ด้วยมาเริ่มกันเลยนี่นะครับตัวกล้องภายนอกห่อด้วยกล่องกระดาษเนาะข้างหน้าก็จะมีเขียนบอกว่า waterproof เป็นกล้องฟิล์มกันน้ำนะครับสามารถใช้งานใต้น้ำได้ประมาณ3เมตรเนาะ focus free focus free หมายถึงตัวกล้องล็อกโฟกัสแสดงว่าเราต้องการระยะเอาประมาณเมตรนึงหวังผลได้ใกล้กว่านี้หรือไกลกว่านี้อันนี้ไม่ขอแนะนำนะครับ easy loading ก็คือกล้องตัวนี้สามารถโหลดฟิล์มเข้าไปใหม่ได้นะครับเราถ่ายฟิล์มตัวนี้เสร็จปุ๊บเราสามารถซื้อฟิล์มจากตามร้านตามเว็บต่างๆแล้วก็โหลดเข้าไปในกล้องได้นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับเป็นกล้อง จะบอกว่าเป็นกล้องทอยก็ได้นะ ข้างในครับก็มีเจ้าตัวกล้องครับห่ออยู่ในกันกระแทกอย่างดีนะครับแล้วก็มีคู่มืออีกแผ่นหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาอ่านคู่มือกันอีกทีหนึ่งเรามาดูตัวกล้องกันก่อนก็ดูดีนะครับพร้อมกับมีสายคล้องข้อมือครับกันหลุดกันหล่นกันหายกล้องฟิล์มที่อยู่ในเคสพลาสติกนะครับสามารถแกะได้ด้านข้างนี้แกะออกมาแล้วก็ง้างออกนะครับแล้วก็จะมีตัวกล้องจริงๆที่อยู่ข้างในเนี่ยตัวนี้ตัวเคสเนาะเคสเป็นเคสกันน้ำ ซึ่งไอ้ขอบๆก็จะมียางพลาสติกทั้งหมดครับพลาสติกทั้งหมดเป็นระบบกลไกเนาะสามารถขึ้นฟิล์มแล้วก็ถ่ายได้เลยนะตัวนี้ในกล้องมีฟิล์มอยู่นะครับเราขอไปลองถ่ายดูก่อนนะแล้วจะได้มาดูว่ารูปมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับตัวกล้องก็ไม่มีอะไรครับขึ้นฟิล์มตรงข้างหลังเนี่ยครับถ้าเลื่อนก็จะดังแกรกแกรกแกรกคล้ายๆกับกล้อง KitKat แหละถ้าเพื่อนๆสงสัยกลับไปดูกล้อง KitKat ก็ได้แต่ตัวนี้ดูเหมือนวัสดุมันจะแข็งแรงกว่านะข้างล่างนะครับมีปุ่มเพื่อให้สามารถกรอฟิล์มกลับได้นะเดี๋ยวเรามาอ่านคู่มือกัน คู่มือก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะไม่มีภาษาไทยนะด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันแหละเหมือนกันเลยข้อแรกก็เป็น35 Camera ครับจาก clean plastic ก็คือเป็นพลาสติกใสนะครับกันน้ำได้ แล้วก็ดูสังเกตที่เลขข้างบนนะครับเป็นเลข1ก็คือสามารถเริ่มถ่ายได้แล้วนะครับครับง่ายง่ายตัวนี้เล่นง่ายแล้วก็สามารถเวลาขึ้นฟิล์มพออยู่ในเคสขึ้นฟิล์มให้ขึ้นตรงนิ้วโป้เราพอดีถ้าจับมือด้านขวาอย่างเงี้ยจับกล้องด้านขวาจะอยู่นิ้วโป้พอดีแล้วก็ส่วนลั่นชัตเตอร์จะอยู่ที่นิ้วชี้นะครับในคู่มือบอกว่าสามารถดำน้ำได้ประมาณ3เมตรหรือประมาณ10ฟุตนะครับระยะที่หวังผลได้ประมาณเมตร20ถึง infinity นะคือคุณต้องอยู่ห่างจากวัตถุเมตร20ขึ้นไปในคู่มือมีเท่านี้เดี๋ยวเราขอไปลองก่อนเดี๋ยวเราจะทำคลิปที่เป็นรูปของกล้องตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะมารีวิวหลังใช้กล้องตัวนี้ดูอีกทีเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยครับช่วงนี้คลิปเราจะออกแบบช้ามากๆถ้าไม่ได้ออกไปถ่ายรูปก็ไม่รู้จะอัพคอนเทนต์อะไรนะครับก็เลยจะมารีวิวกล้องรีวิวอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังบ่อยๆนะครับข้อสงสัยหรือมีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะอย่าลืมเจอกันในคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังใช้รูปที่ได้ครับจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมที่ช่องนะครับ กดกระดิ่งไว้เลยไปแล้วครับบาย